สวัสดีน้องๆทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่มิกเลยครับก็วันนี้ไม่จริงไม่มีกิจกรรมอะไรมานะครับผมเจอหน้าพี่มิกจะหากิจกรรมอย่างเดียวไม่มีนะครับผมวันนี้ก็พี่มิกจะพามาทัวร์หมวดใหม่ หมวดอะไรวะ หลายคนน่าจะเล่นกันหมดแล้วจริงๆก็ไม่ได้หมวดใหม่อะไรอะน้องๆแต่พี่มิกเพิ่งเห็นจริงๆไม่มีเวลาได้เล่นด้วยซ้ำ หมวดนี่เลยน้องๆมันคือหมวดปืนคู่ ไอ้จริงๆหมวดปืนคู่นี่เข้ามาสักพักแล้วป่ะน้องๆ พี่มิกไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นครั้งแรก หมวดปืนคู่ อ่ะพี่มิกต้องจัดแล้วแหละมาขนาดนี้ผมว่าไปปืนคู่พี่มิกมีปืนคู่กับเขาปะโอเคเดี๋ยวพี่มิกลองไปลองดูเลยละกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมไหนๆก็มาแล้วก็ต้องจัดดิครับน้องๆ โอ้ยแต่งตัวเท่ขนาดนี้ครับผมพี่มิกสักอย่างไปเดี๋ยวเราไปบู๊กันนะครับผมกับหมวดปืนคู่ เอ้ยมันเล่นยังไงอ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะ พี่มิกเล่นไม่เป็นนะทุกคนเฮ้ยอันนี้เกมอะไรอ่ะเกม Free Fire เกม Free Fire ระดับโนหนึ่งอย่างพี่มิกเฮ้ยดูแต่ละคนทำไมมีแต่ตัวตึงๆจะไหวกับเขาไหมเนี่ยนะพี่มิกจะลองจัดดูนะผมคงจะไม่ตายคนแรกอะนะ ผู้เข้าแข่งขัน25คนนะทุกคน พี่มิกต้องเป็นโนหนึ่ง <laughs> จะไหวไหม ดูแต่ละคนเรามีแต่คนตึงๆอ่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะผม step อย่างพี่มิกจะเป็นโนหนึ่งได้หรือเปล่า เป็นกำลังใจพี่มิกด้วยนะน้องๆ กับหมวดปืนคู่ <laughs> หมวดปืนคู่จริงๆคู่ใจ เอ้ยทางนู้นก็ทำอะไรกัน ข้างหลังพี่ก็ทำอะไรกัน <laughs> มันไม่มีอะไรของเขามาจูจีกันอยู่หูพี่มิกไม่มีคู่กับเขาเลยอะโตเตะใครอยากจะเป็นเนื้อคู่พี่มิกบ้างพี่มิกว่างอยู่นะน้องๆเอาผู้หญิงนะไม่เอาผู้ชายขอผ่านไปเลย มาจังหวะนี้ครับผมเข้าสู่สมรภูมิรบ เอ้ยเข้าสู่สมรภูมิรบแล้วเอาไงต่อ ก็ต้องบวกดิ มาถึงจุดนี้แล้วผมมาจังหวะนี้ครับผมเครื่องบินมาขนาดนี้แล้วไปตรงไหนดี ไอ้ขอเปิดแมปหน่อยได้ปะ เฮ้ยมีแค่นี้ What โอ้โหไปไหนครับผมกลางสมรภูมิรบเลยปะไม่พี่มิกไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นไว้ไปบิซามากิดีกว่า เราต้องตั้งหลักก่อนเราจะเป็นโนหนึ่งครับผมไม่จำเป็นต้องรีบบวกของต้องพร้อม แล้วเครื่องบินจะบินอีกนานไหมว่าอยู่แค่นี้ดูบินเป็นชั่วโมงเวอร์เฮ้ยมันมีคนไปบิซาเยอะ พี่มิกจะรอดปะวะทุกคน ขอไม่ตายคนแรกนะผมตายคนแรกมาพี่จะลบเกมทิ้งจะไม่เห็นหน้าพี่มิกอีกต่อไปเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ขนาดนั้นแหละน้องๆ ไอ้บิซาอยู่ทางนี้ดิโหพี่มิกจะเลี้ยวไปไหนวะ รู้สึกว่าข้างล่างมีตัวนะทุกคน แล้วพี่มิกก็ไม่ได้เอานกมาเว้น่าจะไม่รอด ดูจากชะตากรรมแล้ว พี่มิกจะฟ้าปืนทันคนอื่นบ่ โอ้ยตายกันรัวๆคงไม่ คาล่มนะ ไม่พี่มิกไม่ใช่คนอย่างนั้นไว้คาล่มไม่ใช่เฮ้ยตกใจเงาตัวเอง เฮ้ยตกใจเฮ้ยมีคน โอ้ยนึกว่าคน อุ้ยทำไมกระเป๋าเต็มไวจัง หนึ่งนะ อันหนึ่งยังไม่พร้อมบวกเลยใจเย็นดิเพื่อนเฮ้ยกระเป๋าเต็มเร็วเกิน เอาไม่มีกระเป๋านี่จะบอกว่ากระเป๋าเต็มเร็วเกินเฮ้ยเหมือนมีคนอยู่แถวนี้ เฮ้ยอย่างนี้จังหวะนี้ รู้สึกว่าทอมสันจะดีกว่า ไปเฮ้ยตรงนี้มีคนไหมไม่มีคนเลยเหรอจริงดิ ทำไมตรงนี้มันเงียบจังทุกคน เฮ้ยกระเป๋า3โอ้โหรู้สึกว่าซองจะดีกว่า พี่ขอเอากระสุนแดงออกไปให้หมดเลยเกะกะ อีหยังวะ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโคตรเดือดโคตรมันโคตรเดือดโคตรมัน โคตรเดือดโคตรมันยุงไหนวะ โคตรเดือดโคตรมัน เฮ้ยอันหนึ่ง จะตายไหมจะตายไหม เฮ้ย ไม่ตายเหรอทุกคน เฮ้ยมันจะมาเปิดพี่มิกแล้ว ตัวหนึ่งนะตรงนี้ตายยังไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยเป็นหนึ่งพี่มิกจะไหวป่าวะเนี่ยมันอยู่ไหนวะ มันมีกระป๋อมอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งกระป๋อมอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเอามันหายไปแล้วทุกคน เฮ้ยพี่มิกจะเข้าไปบวกเลยปะถ้าพี่มิกเข้าไปพี่มิกจะรอดป่ะวะทุกคน ไอ้กระป๋อมออกมาดิ ไอ้กระป๋อม เฮ้ยนั่นไงเอ้ยไม่ใช่กระป๋อมเว้ยมันมีคนอื่นอยู่ข้างในอีกอุ้ยสองคนเนี่ย สองคนเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยดู เอ้ยดูดิมันมีสองคนต่อยกันอยู่ตรงนู้นทุกคนไอ้นี่มันขี้โกงนี่ว่ะ แป๊บนะ แป๊บนะ มันมีสองคนถ้าพี่มิกเปิดนี่พี่มิกน่าจะโดนลุมประชาทัณฑ์ล่วงไปแน่เลยมาดูดิ อ่ะไอ้ปันหนึ่งมันเป็นหมวดปืนคู่ไม่ใช่เหรอปันหนึ่งมันใช้ปืนคู่ยังไง โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ ปันหนึ่ง มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว เก็บสอง โคตรตึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปบอกใครนะว่าพี่มิกตึง โคตรโคตรโคตรจัดอ่ะโอ้โหเกมมันโคตรสุดอ่ะประหนึ่งนะ แบบนี้จัดเต็ม มา <laughs> ลูกซองกับเฮ้ยลูกซองกับทอมสันรอบนี้เฮ้ยมาหนึ่งก็จะมีใครจะมาวูผม เฮ้ยโคตรหวานอ่ะ ทุกคนโคตรหวานอ่ะ ไปต่อไปต่อจังหวะนี้โอ้โหได้2 คิวแล้วชิวๆไปอ่ะครับทุกคน พี่มิกจะเป็นที่หนึ่งอ่ะทุกคน จังหวะเราต้องเป็นที่หนึ่งเราต้องใจเย็นไว้ใจร้อนไม่ได้ใจร้อนมีสิทธิ์ไปหวันเฮ้ย โคตรมันโคตรมันเก็บ2แล้ว จังหวะนี้ขอแบบ เกาะ3โอ้โหมันฟาร์มของให้พร้อม ไม่ต้องไปฟาร์มให้เสียเหงื่อไม่ต้องฟาร์มให้เสียเหงื่อเฮ้ยเป็นหนึ่งนะ ซ่อมเกาะหน่อย เอาเกาะเต็มอยู่จะซ่อมทำไมเอ้ยมันหนึ่งวงเริ่มบีบวงเริ่มบีบ ไอ้วงไอ้วัวพร้อมจังหวะนี้ฝนก็ตก เอายังไงล่ะเข้าวงก่อนดีมะจัดปะ มาจะมีมาหนึ่งนะ <laughs> ลูกซอง ถ้าระยะประชิดนี่ไม่เคยกลัว แต่ระยะไกลนี้น่าจะไม่รอด เฮ้ยเหลือ9คนแล้วทุกคน9คนพี่มิกต้องเป็นที่หนึ่ง ขอที่หนึ่งหน่อยเฮ้อะต่อให้คิวจะน้อยก็ช่าง จังหวะนี้2คนก็ไม่หวั่น2คนก็ไม่หวั่น2คนก็บวกมาแล้ว แป๊บนึงนะข้างหลังพี่มิกจะมีใครอยู่ปะวะ ไม่มีใครใช่ไหม ไม่มีใครพี่มิกขอจัดเลยแล้วกันนะไป จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ เรามันสาย แอบในตำนานเฮ้ย เยอะไม่มีใครไม่มีใคร พี่มิกจะพร้อมบวกหรือเปล่า <laughs> ยังไม่บวกเบอร์ เฮ้ยแป๊บนึงนะเพิ่งเห็นว่าเลือดตัวเองเหลือ12โอ้โหแค่แมลงวันบินชนก็เกือบตายแล้ว <laughs> เฮ้ยพี่มิกไม่ได้เล่นนานจนลืมว่าตัวเองไม่มีเลือดโอ้โหเกือบตาย เลือด300ทุกคน ลืม โอเคเลือดเต็มเฮ้ยยังไม่เต็มเอาจริงดิ ตอนนี้เหลือ8คนแล้วพี่มิกต้องเป็นที่หนึ่ง ใจเย็นๆพี่มิกต้องการที่หนึ่งครับผมไม่ต้องการรีบ เราเป็นคงใจเย็นตรงนี้รู้สึกว่ามีเห็ดขอกินเห็ดก่อนได้ปะ ผมไม่มีใครมายุ่งกับพี่มิกนะจุดนี้นะ โอเคปะเราจะไป ไหนต่อ <laughs> แป๊บนึงนะวงอยู่ตรงนู้น ให้เขาบวกกันไปก่อนเว้ยเราต้องการที่หนึ่ง ตอนนี้ยังไม่ยังโอ้โหดูปืน <laughs> ปืนคู่ <laughs> เฮ้ยมีคนมาเฮ้ยมันตายเหรอ แป๊บนึงนะนู่น ถ้าเราไปบวกตอนนี้เราเสียเปรียบทุกคนปืนพี่มิกปืนสั้น2กระบอก พี่มิกปืนสั้น2กระบอกถ้าไปตอนนี้เสียเปรียบมากเลยอะ ไปตอนนี้เสียเปรียบมากเลยอะแต่ก็จะบวกทำไมอะจะบวกทำไมอะ จะบวกทำไมอะ เฮ้ย2คนไม่มี2คนทุกคน โอ้โหเกือบไป 2-1 ไม่ไหวอะทุกคนถ้า 1-1 พอไหวเฮ้ยเขามาเป็นคู่กันหมดเลยอะ เอียงมันแบบมัน เฮ้ยมีคนมาตรงนี้มีคนมาตรงนี้ เฮ้ยมีคนมาตรงนี้ มาแล้วไอ้รถตรงนั้นไปไหนแล้ววะ ไอ้รถมาอยู่ตรงนู้นมันรถอยู่ตรงนู้นรถอยู่ตรงนู้น โอ้มาดิครับผมรถมาดิครับผมไม่รถไม่หวั่นนะเหลือ5คนแล้วเว้ย ตื่นเต้นสถานการณ์ตึงเครียดมีแบบมีไอ้วอลแค่2เม็ดจะใช้แบบประหยัดที่สุด ตรงนี้มีคนปะไม่มี ไปไหนแล้ววะ แป๊บนึง <laughs> สถานการณ์ตึงเครียดพี่มีต้องเป็นที่หนึ่งทุกคน ยังไงก็ต้องไปที่หนึ่ง ไม่เอาที่สอง ให้มันบวกกันไปก่อนให้มันบวกกันไปก่อน พี่มิก 1-1 ไม่เคยหวั่น ขอเตรียมก่อน3คนสุดท้ายทุกคน3คนสุดท้ายโอ้โหตอนนี้ใจพี่มิกเต้นแล้วตึกตึกตึกเฮ้ย ไอ้นี่หัวใจเต้นหรือระเบิด มาจังหวะนี้ ปืนคู่ เอ้ยขอแอคสักแป๊บก่อนโอ้โห มากับสายฝน เฮ้ยตกใจ <laughs> ตกใจไอ้โวแตก มันอยู่ตรงบ้านกันหมดเลยข้างหลังพี่มิกมีใครปะวะ ไม่มีใครมาซ่อนด้านหลังใช่ไหมเอาเป็นไงเกาะพี่มิกแตกเติกปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยวงแรงจัดวงแรงจัดเฮ้ยเกือบตายเกือบตายโอ้โหอันนี้วงเหรอวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยตายวงเฮ้ยไปไป ไม่เว้ย โอ้ยทีหนึ่งเฮ้ย สถานการณ์ตึงเครียดมีแบบมีไอวอลแค่2 เม็ดจะใช้แบบประหยัดที่สุด วงบ้าเลยมันจะแรงขนาดนั้น โอ้ ไม่นะ โอ้โห step ที่หนึ่งจบเลยทุกคน โอ้เกินอ่ะเรียบร้อยตายวงอีกคนนึง <laughs> ยกให้เลยไอ้บูย่าไอ้น้องชาย เกิน โอ้โหจะโชว์ step ที่หนึ่ง แหมเสีย self เลยพี่มิกตายวง จะจำไว้ละกันนะผมพี่มิกจะเป็นที่หนึ่งไม่เคย มาก็ประมาณนี้ละกันครับผมกับหมวดใหม่ปืนคู่ <laughs> ปืนคู่ก็เฟี้ยวได้โคตรเฟี้ยวจริงๆอะทุกคนอ่ะพอ เดี๋ยวไว้มาจัดกับน้องสาวดีกว่าน้องสาวสุดที่รักของพี่มิกวันนี้ไม่อยู่นะครับผมพอดีเขา มีนัดเฮ้ยมีนัดกับใครไม่ใช่มีนัดกับพี่มิกนะ เอ้านี่คืออะไรอ่ะโอ้โหเพิ่งได้แต้ม217พี่มิกจะได้สกายเลอร์ไว้ทุกคนของฟิล์มก็อย่างเงี้ยแหละถามว่าไอ้กิจกรรมเมื่อกี้คืออะไรน้องๆน่าจะรู้แล้วพี่มิกคงไม่ต้องไปบอกแล้วมั้ง ไปที่ตัวละครนี้ผมไปที่ลิงก์ตรงนี้ ก็เล่นหมวดต่างๆไปให้ถึง 13,500 แต้มก็จะได้สกายเลอร์ฟรี ก็ประมาณนั้นนะผม ค่อยๆเล่นไปแล้วกันผมไม่ต้องรีบพี่มิกเพิ่งกดไปเมื่อกี้เองผมเพิ่งมีเวลาเล่นน้องๆพี่มิกก็ไม่มีคลิปอะไรแล้วน้องๆก็ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองก็ไปลองดูละกันแล้วผมหมวดปืนคู่พี่มิกก็ลองให้ดูเฉยๆว่ามันเล่นยังไงเนาะก็จริงๆก็ไม่ได้เล่นอะไรยากมากพี่มิกเก็บของแหละเก็บเป็นคู่เขามาเป็นคู่กันพี่มิกมาโซโล่ ก็อย่างเงี้ยแหละโอ้โหเกิดกับโดนลุมประชาทัณฑ์แต่ที่พี่มิกรอดมาได้ โอเคสำหรับใครที่มาใหม่นะครับผมยังไม่รู้จักพี่มิกนะครับผมพี่มิกมี stream ทุกวันนะครับผมน้องๆก็ไปติดตามที่ช่องพี่มิกได้เลยครับผมก็ ไปที่ช่องพี่มิกช่องนี้ครับผม MIXS นะครับผมก็มี stream ทุกวันช่วงเวลาประมาณเย็นๆละกันพี่มิกบอกว่าเย็นๆละกันก็จะมีสร้างห้องเล่นกับน้องๆนะครับผม มี stream ทุกวัน ก็มีรางวัลให้น้องๆด้วยนะครับผมสำหรับกิจกรรมใน stream นะครับผมก็มีสร้างห้องเล่นกับน้องๆสำหรับรางวัลก็เดี๋ยวน้องมาดูละกันนะผมว่าพี่มิกจะมีรางวัลอะไรให้น้องๆนะครับผมก็กดติดตามพี่มิกไว้ละกันนะผมช่อง MIXS นะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะน้องๆใครมาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามพี่มิกกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวพี่มิกจะมีคลิปอะไรมาลงอีกเนาะก็ส่วนมากจะอัปเดตของใหม่ วันนี้ไม่มีของใหม่เข้าอะครับผมพี่มิกมีแค่นี้ก็ ปืนคู่จัดไปก็ตามนั้นแหละ ไปแล้วน้องๆไว้เจอกันใหม่ไปหน้า บ๊ายบายจุ๊บๆเฮ้ยแป๊บนึง <laughs> พี่มิกลืม อาจจะบอกว่าอะไรวะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปแล้วจริงๆ